สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องน้องนุ้ย Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาเพื่อนๆมาบำรุงต้นบอนสีของเราค่ะ ด้วยสิ่งนี้เลยนะคะเพื่อน สิ่งนี้นะคะก็คือไข่เป็ดนะคะเพื่อน แต่เพื่อนๆถ้ามีไข่ไก่นะคะ เพื่อนสามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ไปค่ะเพื่อนเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ นุ้ยก็จะใช้เป็นน้ำเปล่า ห้า ลิตรค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำไปละลายน้ำนะคะ แล้วก็จะได้มาประมาณนี้เนาะ ในตัวของน้ำมะขามเปียกนี้นะคะ ก็จะมีรสเปรี้ยวนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการกัดสีของบอนสีนะคะ ทำให้บอนสีของเราเนี่ยสีแจ่มสีสวยนะคะ แล้วก็ลายชัดเจนค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นผงชูรสค่ะ ในตัวของผงชูรสนี่นะคะ ก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ เพื่อนๆใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวกระตุ้นในการสร้างรากได้เร็วขึ้นนะคะ เร่งการแตกรากได้อีกด้วยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเพื่อน ในตัวนี้ก็จะอุดมไปด้วยวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะ ช่วยทำให้ต้นบอนสีของเราเนี่ยใบสวยลำต้นและรากนะคะ แข็งแรงอีกด้วยค่ะ ส่วนนี่เลยค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นไข่นะคะเพื่อน สูตรนี้นะคะ นุ้ยก็จะใช้ไข่เป็ดนะคะเพื่อน ถ้าเพื่อนๆมีไข่ไก่นะคะ เพื่อนๆก็ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ในตัวของไข่นี้นะคะ ก็จะอุดมไปด้วยพวก แคลเซียมนะคะ พวกโปรตีนค่ะ ก็ยังมีประโยชน์ของธาตุอาหารของพืชนะคะ แล้วก็ต้นบอนสีอีกด้วยค่ะ ไปค่ะเพื่อนเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อัตราส่วนในการใช้นะคะ นุ้ยก็จะเริ่มการตอกไข่นะคะ ลงไปในภาชนะค่ะ นี่นะคะ ตอกเลยค่ะ เปลือกไข่นี่นะคะ เพื่อนไม่ต้องทิ้งค่ะ เรามาทำเป็นปุ๋ยเลย นี่บีบๆแบบนี้นะคะเพื่อน ใส่ลงไปในน้ำเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นุ้ยก็จะใช้น้ำมะขามเปียกนะคะ ประมาณสี่ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปในภาชนะที่เราใส่ไข่แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ จากนั้นนะคะนุ้ยก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ หนึ่งฝา อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นุ้ยก็จะใช้ผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ตีให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ อ่าพอได้แบบนี้แล้วนะคะ พอส่วนผสมเราเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เทลงไปใน น้ำ ห้า ลิตรนะคะเพื่อนที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ นี่เทลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ นี่เป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะเพื่อน นี่เราก็คนให้เข้ากันนะคะ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะคะ ทำให้ต้นบอนสีของเราเนี่ยเจริญเติบโตนะคะ ทั้งรากลำต้นแล้วก็ใบค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ ก็จะทำให้ใบสีของบอนสีนะคะ สีแจ่มลายชัดนะคะ ลายเด่นขึ้นมาทันทีค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เมื่อส่วนผสมเราผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปรดต้นบอนสีของเราเลยค่ะ อ่าเพื่อนๆคะ เรามาเริ่มจากต้นฮกหลงเลยค่ะ นี่นะคะ ดูสีของฮกหลงนะคะ สีแจ่มลายชัดนะคะเพื่อนเนี่ย สีเขาค่อยๆออกมาเต็มใบแล้วนะคะ นี่ใบนี้นะคะ เขาเริ่มออกมาแล้ว เราก็นำปุ๋ยที่เราผสมเมื่อกี้นะคะเพื่อนเทลงไปเลยค่ะ หนึ่งแก้วนะคะเพื่อน ถ้ากระถางอันไหนใหญ่ก็เทสักสองแก้วนะคะ นี่บำรุงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ลำต้นของเขาแข็งแรงนะคะ แล้วก็ใบของเขาเนี่ยสีเขาเริ่มเด่นชัดขึ้นมาบ้าง ไปมาดูกระถางนี้นะคะ ก็จะเป็นตะละแม่กุสุมานะคะ นี่นะคะ ใบของเขาเนี่ยค่ะ สีเด่นสีชัดนะคะเพื่อน ใบใหญ่ใบงามมากๆเลยค่ะ ลำต้นก็แข็งแรงอีกด้วยนะคะเพื่อน นี่นะคะ ลำต้นแข็งแรงอีกด้วย กระถางนี้นะคะ นุ้ยก็จะใส่ประมาณหนึ่งแก้วค่ะ เทลงไปเลยค่ะ นี่เลยบำรุงเขาอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ใช้ได้ผลดีจริงๆค่ะ ขยับมาอีกกระถางหนึ่งนะคะเพื่อน นี้ก็จะใช้หนึ่งแก้วค่ะ เทลงไปเลยค่ะ นี่เขาก็มีสมาชิกใหม่มาอีกแล้วนะคะ ต้นอ่อนๆนี่นะคะเพื่อนๆ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นกวนอิมค่ะเพื่อน กอนี้นะคะนุ้ยก็บำรุงไว้ค่ะ เนี่ยเขาแตกกอแตกหน่อมาเยอะมากๆเลยนะคะ แตกเพิ่มมาอีกแล้วนะคะเพื่อนนี่เลยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยแตกออกมาอีกแล้ว นุ้ยก็ใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆบำรุงค่ะ ใช้แล้วเห็นผลดีจริงๆนะคะ เทลงไปเลยค่ะ นุ้ยก็จะใช้ประมาณสองแก้วนะคะ นี่ใบงามมากๆเลยนะคะเพื่อน ขาวสดใสมากๆเลยค่ะ ลำต้นแข็งแรงอีกด้วยนะคะ แถมยังมีอ่อนๆนะคะ แทงขึ้นมาอีกหลายต้นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นุ้ยให้ดูนะคะเพื่อนๆเนี่ย นี่นะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่เลย เรามาอีกกระถางหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็จะเป็นช้างเผือกใบบัวค่ะ นี่เขาเต็มมากเลยนะคะ ตอนนี้เต็มกระถางแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ช้างเผือกใบบัวค่ะ ช้างเผือกใบบัวเนี่ยสีเขาเด่นมากๆเลยนะคะเพื่อน นี่ดูข้างในนะคะ แต่กอมาเยอะมาก ดูหลายต้นเลยนะคะเพื่อน ใส่ลงไปเลยค่ะ กระถางใหญ่หน่อยนะคะ ก็ได้ใส่สองแก้วนะคะ อันนี้บำรุงไปเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆลองไปบำรุงดูนะคะ ลองไปทำกันดูเลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะนุ้ยก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องน้องนุ้ย Channel ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ